สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ China One Minute ครับ ผมตั้มอิทธิชัยอัธกุยสุนทรครับ Co-founder ของ Level up Thailand ครับ วันนี้มีหัวข้อที่ชื่อว่า Ctrip โฆษณาอะไรได้บ้างนะครับ ผมมี หก วิธีมาฝากกันครับ วิธีแรกครับสำหรับโรงแรมแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็สามารถวางขายใน Ctrip แล้วก็ ทริป ดอท คอม ได้นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยวิธีที่โปรโมทดีที่สุดก็คือการร่วมแคมเปญกับทาง Ctrip ไม่ว่าจะเป็นให้ส่วนลดหรือว่าให้สิทธิพิเศษกับ member ของ Ctrip ครับ สองนะครับก็คือ product listing นั่นเองในหน้าของ Ctrip เขาก็จะมี global shopping นะครับสามารถเข้าไปดูได้ หลังจากนั้นแล้วครับเขาก็จะมี list ว่า product ไหนน่าซื้อมากที่สุดนะครับก็จะมีทั้ง local แล้วก็ international หรือว่าแยกกันเป็นแบบ cosmetic อะไรพวกนี้ก็มีนะครับก็สามารถติดต่อทาง Ctrip เนี่ยให้เราขึ้นเป็นระดับ top ๆได้ครับสามนะครับก็คือ banner หรือ in-app banner นั่นเองก็จะเป็นโฆษณาเป็นรูปภาพนะครับใน application ของเขาไม่ว่าจะเป็นในช้อปปิ้งหรือว่าในร้านอาหารนะครับกูเม่นั่นเองนะครับก็สามารถติดต่อเขาเพื่อลงเป็น banner หลังจากที่คนกดคลิก banner เข้ามาครับส่วนใหญ่ก็จะลิงก์ไปหน้า เอช ไฟว์ page หรือว่า landing page ตัวหนึ่งนะครับเพื่ออธิบายรายละเอียดต่างๆนะครับหลังจากนั้นแล้วก็กดไปเอาคูปองได้ครับ สี่นะครับคือ Weilingdui หรือว่า WeChat Group ของทาง Ctrip นะครับใครก็ตามแต่ที่เป็นคนจีนเดินทางเข้ามาโดยใช้ Ctrip จองตั๋วเขาก็จะเดินดึงเข้าไปในกลุ่ม WeChat ของ Ctrip เพื่อไปเป็น customer service นะครับเป็น local guide นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถให้เขาช่วยโปรโมทผลิตภัณฑ์ของเราได้ หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวของเราได้ครับห้านะครับก็คือ official account ของ Ctrip นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น weibo WeChat หรือช่องทางต่างๆเนี่ย Ctrip เริ่มมีเยอะขึ้นนะฮะก็สามารถให้เขาช่วยลงโฆษณานะครับไม่ว่าจะเป็นการเขียนบทความแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรือผลิตภัณฑ์ของเราก็สามารถทำได้นะครับก็สามารถติดต่อคุยกับเขาได้เลยนะครับหกนะครับก็คือการขายคูปองในหน้า พี โอ ไอ ของเรานะฮะใครที่เป็น shopping mall หรือว่ามีร้านค้าอยู่ใน Ctrip เนี่ยก็สามารถวางขายคูปองนะครับหรือว่าเป็นส่วนลดได้นะครับส่วนใหญ่อันนี้ก็ work พอสมควรครับเพราะว่าเราจะเห็นว่ามีคนกดรับกี่คนแล้วมาใช้จริงกี่คนนะครับถ้าใจดีนะครับเวลาคุยกับเขาก็ลองดูว่าเราให้ส่วนลดได้เยอะมากที่สุดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ให้คอมมิชชั่นกับทาง Ctrip ได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับก็จะสามารถทำให้ของเรา rank ที่อันดับ top ๆได้ครับนั่นก็คือ หก วิธีนะครับในการโฆษณาใน Ctrip ครับ สุดท้ายนี้ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เราจะพยายามเต็มที่นะครับในการตอบคำถามเหล่านั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือว่าคอมเมนต์เข้าไปเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ